อ่ะ ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอล
Are you serious?
Hello, motherfucker.
มันถูกไหม คุณด่าผมเราด่ากันมันเรื่องของเราเขาเกี่ยวอะไรด้วยทำไมคนไทยชอบแสกเรื่องชาวบ้าน
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
นี่คือ YouTube คนตัดต่อนะไปกดตามด้วย